หลวงพี่อันนี้เข้ามาชี้แจงใช่ไหมฮะ อันนี้เข้ามาชี้แจง หลวงพี่มีอะไรอยากจะพูดไหม ที่สึกมาแล้วคือคลิปมันมายังไงอ่ะปรากฏได้ยังไง อธิบายใน
คำวันนี้ได้เหตุพอดีมีปรากฏภาพว่าท่านผู้ช่วยท่านหลั่งน้ำตาด้วย อยากทราบในประเด็นไหนครับช่วงที่ท่านมีการหลั่งน้ำตาช่วงนั้น
ทุกคนบวชเรียนมาเนี่ยมันก็ทำใจลำบากนะครับบางท่านก็อยากจะเป็นพระ ที่เจริญเติบโตไป อยากจะ ทำบุญนะครับแต่โดนสีกาเนี่ย ผมมองว่าท่านเป็นเหยื่อนะ
ครับ
ผมมองว่าท่านเป็นเหยื่อ นะครับที่ถูกกระทำ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมให้ท่านเข้ากลับบ้านไปคิดดูก่อนนะครับว่าการกระทำที่เขาท่านถูกเป็นเหยื่อเนี่ยท่าน พร้อมที่จะให้การกับเราอีกรอบไหม ครับแต่ เราได้ฟังเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ท่านก็ให้ความร่วมมือด้วยดีเพราะฉะนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินการของเรา นะครับแต่มันจะ มีเรื่องอะไรบ้างผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับ